ค่ะตลาดก็ ขึ้นมาอย่างแรงเนาะในตอนนี้
ครับแต่ว่าก็
พันหกร้อยแปดสิบ
เอ่อถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับ เพราะว่าตลาดบวก ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ตัว เซ็ต ห้าสิบ ก็บวกใกล้เคียงตลาดนะฮะ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าพวกบรรดาหุ้นใหญ่ก็ขยับดีเหมือนกันนะครับ แต่ที่เห็นได้ชัดเนี่ยหุ้นใหญ่ที่ขยับดีวันนี้ก็ดูเป็น
อืม
ไอ วี แอล นะครับดูเป็นแก๊งพวกโรงกลั่นนะครับดูใช้ได้เลยนะที่ปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่า
อืม
กลุ่มอื่นๆก็ ยังไม่ได้เห็นภาพการปรับเพิ่มขึ้นอะไรมากนะครับ เช่นค้าปลีก นะครับธนาคารพาณิชย์ก็ขึ้นเงียบๆขึ้นนิดๆนะครับอสังหาก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ
ค่ะ
สื่อสารก็ติดลบด้วยซ้ำไปอย่าง Advance นะครับเลยดูทรงแล้ววันนี้ตัวที่นำตลาดน่าจะเป็นพวกปิโตรเคมีกับพลังงานนะครับ
ค่ะ
เอ่อโดยเฉพาะกราฟวันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นโดดเด่น
อืม
นะครับ
ค่ะ
ส่วน หุ้นเล็กๆอื่นๆโหวันนี้ร้อนแรงมากนะฮะใน เอ็ม เอ ไอ นะครับเสียดายไม่ได้เชียร์สักตัวนะครับแต่ว่า
ค่ะ อืม
หุ้นสามตัวที่ที่ผมขอเป็นพิกในสัปดาห์นี้ก็ยังชอบอยู่เหมือนเดิมนะครับ เอ่อ เอ็กซ์ พี จี นะครับก็
อืม
คงรอจังหวะเดี๋ยวก็ปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับ เอ่อ อี พี จี
ค่ะ
ก็น่าจะได้ลุ้นเรื่องของผลประกอบการ เสนาก็เลือกลุ้นของผลประกอบการแล้วก็เรื่อง Dividend Yield นะครับสามตัวนี้ก็น่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีได้แหละนะถือไปก่อนสักสัปดาห์หนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
ส่วนตัวที
แล้ว
เอฟ เอ นะครับเมื่อเช้าเรามีเปิดลองอยู่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
มาถึงตรงนี้ก็กำไรสักนิดนะนิดนึงฮะประมาณเอ่อเก้าเก้าศูนย์นะครับเมื่อเช้าตอนคุยกันน่าจะมาสักเก้าแปดห้านะเก้าแปดสี่
อืม ค่ะ
ก็กำไรอยู่ระดับหนึ่งนะครับผมคิดว่า
อืม
จะถือลุ้นไปถึงวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับแต่แนะนำว่าวันนี้มันเปิดแก็ปขึ้นมานะปิดทำกำไรก่อนดีกว่านะครับเผื่อพรุ่งนี้มีย่อลงมานะครับเพื่อเทสที่แก็ปที่เปิดไว้นะครับเราจะได้รอลองรอบใหม่นะครับแต่ส่วนพวก
ค่ะ
ดี เจ ไอ เอส พี เอ็กซ์ เอ็น ดี เอ็กซ์ เนี่ยผมยังอยากจะเบสถือลองคอต่อเพราะว่า คืนนี้มันมีการรายงานตัวเลข ซี พี ไอ นะครับผมไม่คิดว่าจะออกมามากกว่าที่ตลาดคาดนะครับตลาดก็น่าจะปรับเพิ่มขึ้นต่อ ดังนั้นพรุ่งนี้เช้าเราก็ จะการถือลองคอ นะครับแต่ถ้าขาดทุนก็ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ
อืม เป็นเป็นคอหมดเลยทั้ง เอส พี เอ็กซ์ แล้วก็ เอ็นดีเอ็กซ์
ใช่ครับ
ล่ะคะพี่ปิง
ใช่ครับ ใช่เพราะว่า เอ่อตลาดหุ้นอเมริกาโดยเฉพาะ NASDAQ อ่ะมันเพิ่งเริ่มมีกลิ่นฟื้นขึ้นมาในเมื่อวานเองนะฮะเมื่อวันก่อนเนี่ยก็คือยังลงอยู่แล้วก็ถูกรับได้นะครับที่บริเวณแนวรับสำคัญเมื่อวานฟื้นอ่าวันนี้ก็น่าจะมีโมเมนตัมโมเมนตัมในการขึ้นต่องั้นการเปิด long call มันดูได้เปรียบอะครับ นะครับส่วนหุ้นก็โอเคเหมือนเดิมครับขอสามตัวฮะสัปดาห์นี้
อืม ได้ค่ะ
เอ็กซ์ พี จี อี พี จี เสนานะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนักทุนฝากถาม บี แอล เอ อ่ะพี่ปิง บี แอล เอ
ก็ มันมีมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับจริงๆแล้วอ่ะมันขึ้นมาจนเกือบจะเต็ม fair value ปีนี้ของหลายๆโบรก คือเต็มแฟร์นะฮะ นะฮะแต่ปรากฏว่ามีบางโบรกเนี่ยเขาเขา
ค่ะ
up แฟร์ครับโดยการไปใช้แฟร์ปีหน้าเลยเขาไปใช้แฟร์ปีหน้ากันแล้วนะพี่
อืม
เพราะเขามองว่าเฮ้ย
ค่ะ
บี แอล เอ อ่ะมันยังมีโอกาสไปได้ต่อเพราะว่าปีหน้า มันจะมีเรื่องของการรีนะฮะรีประกันไม่รู้จะใช้ศัพท์ยังไงนะฮะคือหลายๆประกันอ่ะมันจะได้เวลาหมดอายุนะฮะแล้วก็ต้องทำประกันรอบใหม่กันไม่รู้ประกันอะไรเมื่อเช้าผมนั่งฟัง
อืม
meeting แล้ว แต่ว่าพูดง่ายๆคือปีหน้ารายได้จะเข้าเยอะนะครับบวกกับเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้น
ค่ะ
บี แอล เอ คือได้เปรียบสุดๆนะครับ ก็มีอยู่ถือต่อไปก่อนครับดูทรงวันนี้ก็ดูเหมือนมีความพยายามในการถูกรับแล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะเห็นภาพการฟื้นตัวนะครับ
อืม แล้วหุ้นประกันไทยรีไลฟ์อีกตัวละคะ ที เอช อาร์ อี แอล ไทยรีไลฟ์
ผมเฉยๆนะ
Insurance
จริงๆเราก็ถือได้แหละพี่แต่ว่า
อืม
คือ บี แอล เอ มันดูโดดเด่นสุดอะถ้าจะเอาประกันตอนนี้ตัวหนึ่งเอาพวกนายหน้าประกันดีกว่า ที คิว เอ็ม นี่ลงมาเยอะดีฮะน่าเก็บครับ
อืม เขาแตกพาป่ะพี่ไม่แน่ใจ ที คิว เอ็ม
นอกจากแตกพาผมไม่แน่ใจเรื่องแตกพาไหมนะฮะแต่ดูกราฟยังไงก็แล้วแต่ ราคามันก็ต้องมีการปรับสเกลถูกไหมที่ปรับสัดส่วน
ค่ะ ค่ะ
ก็ดูกราฟแล้วก็มาถึงจุดที่น่าเอาสำหรับ ที คิว เอ็ม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วหุ้นชัยโยโหหิ้วล่ะคะ
อันนี้เมื่อวานมีการปรับลดลงนะครับรุนแรงผมไม่มั่นใจว่าเพราะอะไรแต่ว่า
อืม
โดยส่วนตัวก็ยังชอบชโยมากๆนะครับก็เชื่อเรื่อง earning ไตรมาสสี่แล้วก็ปีนี้ earning ก็ควรต้องฟื้นตัวได้แรงๆนะครับ จริงๆเราไม่ได้เรียกว่าฟื้นตัวแรงเรียกว่าเติบโตแรงนะครับก็ราคาลงมาจริงๆแล้วน่าเอา
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ก็ด้วยความที่เมื่อวานมันลงมารุนแรงไงเราก็ไม่รู้ว่าใครเทขายไหมฮะแล้วก็ไม่รู้ว่า
อืม ค่ะ
ยังขายหมดหรือยังดูกราฟแล้วก็ยังเสียวไส้นะครับแม้ว่าตรงนี้คือบริเวณแนวรับนะก็
อืม
เอาว่าเราซื้อเพิ่มได้ซื้อถัวได้ครับแต่ก็อย่าเพิ่งเต็มไม้เต็มมือนะรอดูอาการอีกสักนิดนึงนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ได้ค่ะ หมดแล้วเนาะประมาณนี้สำหรับข้อมูลหุ้นในตอนนี้นะคะพี่ปิงก็แต่ทำไมแอดวานซ์มันลงแรงฮะทำไมแอดวานซ์มันลงแรง
ครับ ครับ ไม่ทราบจริงๆครับพี่ม่อน
จากสองสองหกมาสองสองถ้าลงมาแล้วยังไงต่อคะแอดวานซ์
ก็น่าเอาครับเก็บไว้ครับแอดวานซ์ปีนี้ยังไงก็ต้องมีไว้ในพอร์ตครับ
อืม แล้วระหว่างแอดวานซ์กับอินทัสเอาไหนก่อนนะฮะ
ถ้าถ้าสามถ้าถามว่าสองตัวนี้ใครโดดเด่นผม ชอบอินทัชนะพี่เพราะผมเห็นกราฟแล้วก็ นะ เอาอินทัชดีกว่าครับคือทุกวันนี้นี่เวลาเราจะเล่นอินทัชผมไม่ได้มองแอดวานซ์แล้วพี่ผมมองกราฟนะครับ
ตัวแม่ใช่ไหมตัวแม่
ผมบอกแล้วไงพี่กราฟกับอินทัชอ่ะ
เออ ค่ะ
ทรงมันแบบปีนี้มันต้องขึ้นไงเห็นว่าดูกราฟสิพี่
เออ
ชัดเจนแปลว่าปีนี้มีเลือกตั้งแน่นอน
เออ อืม กราฟเอเนจีเหรอ
ใช่ดูทรงกราฟขึ้นก็รู้แล้วพี่มีมีเลือกตั้ง
โอ้ยทำไมกราฟอ่ะขึ้นแล้วแล้วมันเกี่ยวกับเลือกตั้งยังไงเอาเคลียร์เคลียร์
ไม่รู้ฮะพี่ม่อนเป็นคนบอกแล้วกัน
คนเราอะลึกแต่ไม่ลับหรอกเชื่อลึกแต่ไม่ลับหรอกเชื่อ
ครับ
โอเคอ่ะลองดูก็รู้กันทั่วแหละแหมก็อำอำพี่ปิงแค่นั้นแหละอ่ะนักทุนรู้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ดูซินักทุนพี่มอนรู้กันนะป่ะเมื่อกี้ก็รู้เรื่องมีเสียงเด็กด้วยนะคะอืมมีเสียงเด็กด้วยอ่ะลูกพี่ปิกนั่นเองนะฮะอ่ะก็เป็นข้อมูลนะฮะนักทุนนะฮะ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งนะฮะหุ้นตัวเล็กมากันเกลี้ยวกราวกรีดกราดนะฮะอย่าลืมนะเกรีย
ก็ มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีความชัดเจนเรื่องภาษีจากการขายหุ้นครับพี่เพราะตอนนี้เขาก็เร่ง
อ๋อค่ะ
หาตังค์กันก่อนใช่ไหมยังไม่มีภาษีขายหุ้นอีกเล่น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 กันไปก่อนอย่าคิดมาก
เออเออภาษีกันขายหุ้นนะเกลียวกราวกรีดกราดกันโอเคอ่ะก็ลองติดตามกันไปนะฮะอาจจะพ่อเจ้าพ่ออะไรเนี่ยฮะนักเปไม่อั้นอ๋อโอเคอ่ะปิงซื้อทั้งตลาดเลยขอบคุณมากครับพี่ปิง
ครับครับขอบคุณครับพี่ม่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะอ่ะก็ขอบคุณสำหรับเรื่องราวทุกเรื่องราวนะฮะนักทุนนะฮะพี่ปิงก็จะเข้ากับพี่ม่อนในทุกวันพุธนั่นเองเช้ากับเย็นนะก็ติดตามกันไปนะ เอฟ ซี พี่